ตัดลวงลองพุ่มไว้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
เขาคุยกับใครอะ
คุยคนเดียว
ตัดมันให้สุดนะครับมันต้องโชว์
ถอดทุกครั้งถอดทุก เอะอะถอดเอะอะถอด
คือเขาสามารถอยู่คนเดียวเล่นคนเดียวถอดเสื้อปุ๊บนำเสนอนี่คือโอ้โหองุ่นคุณครับวิธีการตัดคือมันตัดอย่างนี้ชอบปุ๊บปุ๊บ
นี่นี่ เปลี่ยนตะกร้ากัน
โอเคอันนี้อู้งานนะคะ
ไม่ใช่
อู้นะไม่
ห่วงห่วงว่ามันจะหนักไง
โอ้ยหนักเว้ยไม่มีใครถือเลย หนักเว้ย เฮ้ย เออถ้าให้หนูพูดจริงๆนะไม่อยากจะเมาเลย <laughs> เพิ่งนึกขึ้นได้เลยว่าเออทำไมวะทำไมไม่ใช่ไปกับพี่เค้กวะแต่ไม่รู้สิก็ ตอบยากเลยเนี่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 ยหนูเป็นห่วงพี่เป็นมากๆเลยนะเนี่ย
โมอยู่กับพี่เบนซ์เพราะว่าเดินเข้าไปในซอยเดียวกันเพราะว่าพี่เบนซ์บอกว่าไปที่ร่มๆดีกว่าโมก็เลยอยากไปที่ร่มเพราะว่าแดดมันร้อนค่ะรู้สึกได้ว่าเข้าหาดน่าจะเป็นเพราะว่าจังหวะที่เดินมาพอดี
ตัดก้านนี้เลย
แรงสู้แดดพี่ใช้ผมหน่อยพี่พี่สอนผมหน่อยให้มันเหมือนหน่อยว่าผมต้องทำยังไงให้มันเหมือน
ยินยันยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
ตัดมาเนี่ย
เปิดเปิด
โอ้โหเลือกเลยอะ
ทุกอย่างใช้ได้ตอนแรกพี่
ยิงยางยาวปากกระเป๋ายิงชุบ เฮ้ยอะไรวะ
จริงๆถ้าพี่บอกผมเนี่ย
พอละมั้ง
ป่าเนี่ยผมตัดครบหมดแล้ว
พอละมั้ง
ตอนแรกผมนึกว่าลวดช็อตวัวควาย
พี่แท็ก ร้อยไปจ้า นี่ทุกคน เต็มตะกร้าค่ะพร้อมเมา
ตามผมมาเลย ตัดนะครับเราจะได้เพิ่มนะครับผม วิธีการนะครับเราก็จะเลือกที่พุ่มใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ ตัดลวงลองพุ่มไว้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไม่ให้ตกพื้นนะครับผมเพื่อให้ ลูกค้าเราได้ทาน ผลไม้ละไม้ที่สมบูรณ์แบบที่สุดโดยไม่ติดดินนะครับผม
เขาคุยกับใครอะ
คุยคนเดียว
ว่าอะไรนะครับตัดมันให้สุดนะครับมันต้องโชว์ ลวดลายความสามารถเพื่อได้คล่องตัวในการตัดนะครับ
โอ้โหถอดเสื้ออีกแล้วค่ะถอดทุกครั้งถอดทุก เอะอะถอดเอะอะถอดแต่อากาศร้อนนะคะเขาก็สไตล์แบบเหมือนเด็กนอกอะเนาะก็พอร้อนก็ถอดเสื้อร้อนก็ถอดเสื้อพอแบบร่างกายมันฮีทอะแล้วมันก็ร้อนอย่างเงี้ยเนาะ
แต่ผมก็จะโชว์ให้ดูว่ากล้ามเนื้อมันแข็งแรง นี่เป็นการบีบเป็นการบด
คือเขาสามารถอยู่คนเดียวเล่นคนเดียวถอดเสื้อปุ๊บนำเสนอนี่คือโอ้โหองุ่นคุณครับวิธีการตัดคือมันตัดอย่างนี้ชอบปุ๊บปุ๊บโอ้โหผมลองกินดูแล้วเหมือนอารมณ์เหมือนแบกิวในเวอร์ชันที่แบบ เออแบบในเวอร์ชันของสวนองุ่นนะครับก็น่ารักดีพลังเยอะมาก
ในขณะนั้นเราก็ได้มีโอกาสได้ไปย่ามองุ่น ซึ่งย่ามองุ่นเนี่ยมันก็จะมีเป็นเหมือนกับว่าวิธีในยุคเก่านะที่แบบเขาจะต้องทำยังไงให้น้ำองุ่นเนี่ยมันไหลออกมาจากในถังอ่ะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ถือว่าผมได้ทำอะไรกับล่วงกับน้องมาลี
I could be driving to your place, but now the ground is shaking. Could be a phase, but it feels like it will never go away until we make up. I can't be myself. I never knew how
ตอนที่ไปทำกิจกรรมที่ไร่องุ่นเนี่ยไม่มีใครบอกว่าต้องใครคู่กับใครเพราะเราไปทำกิจกรรมหมู่แต่มันก็จะรู้รู้งานกันของแต่ละคนอยู่แล้วว่าใครว่าต้องดูแลใครใครอยู่กับใครอย่างเงี้ยน้องไม้เนี่ยเขาพยายามแบบแสดงว่าเอ้ยฉันอยู่คนเดียวได้นะเออฉันแบบว่าเออไม่ต้องการแบบว่าความแบบว่าการดูแลจากพี่ๆอีกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ดูเขาแบบไม่ได้ไม่ได้แบบ enjoy เป็นกลุ่มเป็นแก๊งแล้วอะคราวนี้ก็เลยเหมือนแก๊งแตกอะครับ
คู่ของน้องไมค์และแตงโมเป็นคู่ที่น่าสงสารนิดนึงตรงที่ว่าหนึ่งเขาเป็นผู้หญิงทั้งคู่แล้วก็ เขาไม่มีคู่ผู้ชายที่มาแบบมาช่วยเล่นพาเขาเล่นพาเขาทำอะไรหรือช่วยอะไรเขาที่แบบ เหมือนคู่หนึ่งนะ ดังนั้นเนี่ยสองคนนี้ก็เลยเหมือนกับว่าเขาก็เหมือนกับ เหมือนเขารู้สึกว่าเหมือนตอนนี้เขามาเป็นตัวเศษ เหมือนแบบคนอื่นเขาคู่คู่กันไปหมด แล้ว
I never knew how much I needed you.
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยมา
Mm, it should have been you. Another time, another place, I just know. Mm, it could have been you. What a crime and what a shame to let you go. Mm, sometimes I just don't know what to do. 'Cause it should have been you. It should have been you. I could be wrapped around your arms instead of being lonely.
โชว์พาวนิดนึงว่า ไม่ใช่แรงขาอย่างเดียวแต่แรงแขนพี่ยังไหวอะไรอย่างเงี้ย เออเผื่อมารีจะเอากลับไปวิเคราะห์นะว่าโอ้โหพี่ทอมมี่นี่ พาหนูย่ามแบบไม่ธรรมดาจริงๆอะไรเงี้ย
ก็รู้สึกดีค่ะ ก็ยังเป็นพี่ทอมมี่แบบเออยังเป็นเจ้าลิงเจ้าลิงของน้อนอยู่